สวัสดีครับผมพบกับช่อง monessx98 นะครับผม วันนี้จะมาเปิดแพ็กกันที่ได้จาก Division Level นะครับผม ไปเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า ลุย โอเคครับ ของรางวัลก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มี Jumbo Gold Pack 2 แพ็คนะครับ Rare Mega Pack 2 แพ็คนี่ทีเด็ดเลยนะฮะ แล้วก็ Prime Mix Player Pack 2 แพ็คนะครับผม เป็นแพ็ค untrade ทั้งหมดนะครับผม จะเป็นไงเราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มที่ Jumbo Gold Pack ก่อนเลย 3 Rare 24 Gold ลุย จงมา ขอตัวเทพๆ โอ้โห ไม่มี walkout ไม่ใช่ walkout อ่ะ ใครอ่ะ อีโคนี่ โอ้โห เราแต่เร็วอยู่อ่ะ วิ่ง 89 เลยอ่ะ แต่ไม่ดีไม่ดี ถ้าแต่แค่ 70 กว่าเอง โหไส้ในก็ไม่มีอะไรเลยครับ โอเคครับ มาที่ Jumbo Gold Pack แพ็คที่ 2 กันเลยดีกว่า walkout ขอสักหน่อยเถอะ เทน ขอ walkout สักตัว ไม่มี walkout ไม่ใช่ walkout โอ้โห แม็กไหนนี่ แต่79 อีกแล้ว โอ้โหมีเบอร์นาร์ดใช้ได้อยู่นะเนี่ย โอเคครับ เราไปลุยกันที่ Prime Mix Player Pack กันต่อเลยดีกว่า 4 เป็นนักเตะทั้งหมดนะครับ 4 โก 6 แล ขอตัวดีๆ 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 มา เฮ้ย รู้สึกได้ ว่า จะมีธง ไม่มี มูริโล โอ้ ผมแย่ครับผมแย่ แย่เลย Prime Mix Player Pack อีกแพ็คหนึ่งครับผม ลุยครับ มาหน่อยเถอะ มาหน่อยเถอะ โอ้โห ไม่โกด้วย ใครวะเนี่ย มีล่า โอ้ อเมริกาใต้ กาสีดำครับ โอ้โห มาเป็นชุดเลย 4 ตัว ไม่มีเยดลินนะครับ เยดลินนี่วิ่งเร็วอยู่ เย่ครับ ไปเราถึงที่เด็ดกันแล้ว Rare Mega Pack 30 โก 30 rare ขอตัวดีๆ ตัวดีๆนะ EA ขอละ EA EA ครับ ขอละครับ ขอละ ดูแล้วน่าจะไม่มีเบลเยียม GK ใครวะ โอ้ คาสเทล 83 rate มันได้อยู่อะ เฮ้ยเฮอร์นันเดสว่ะ ตัวนี้น่าจะแพงนะเนี่ย อุ้ย10,000 20,000อ่ะ ได้อยู่ตัวนี้ ที่เหลือไม่ได้เลย มันมีชาโดด้วย ชาโดนี่แพงนะครับ ดูไส้ในกันอีก โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอะ แพ็คสุดท้ายแล้ว หลับตาแพ็คหลับตาแพ็คแบบนี้ไม่รับรู้ไม่รับเห็น ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เปิดหรือยังเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมี walk อะเหมือน walk อะมันยาวอะ คือแค่การ์ดปะเนี่ย ไม่น่า walk out นะ ฮีกูอิน เฮ้ย ได้อยู่ปะโอ้แต่ rate เป็น18 13อะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เจ๊ง แบบนี้เจ๊ง นะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ